นี่
นี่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 
ไหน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 
คนนี้แรงแกนนี่นี่
นี่
ไหนไหน
นี่คนนี้คนนี้คนนี้
นี่
คนไหน
เออเนี่ย
นี่นี่นี่ไอหัวไอหัว
ไอหัวข้างคาวไอหัวข้างคาว
อ๋อ
มาพี่
หัว
ไหนขอ
จักรคลิป
แรงแกน
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
คลิป คลิป
เอ
คลิปต้องมาแล้ว
อแกน เฮ้ยจังหวะนี้
ต้องมาแล้ว
ตบแกน
ตบแรงแกมา
มา
ไม่ได้แล้วพี่จักร
เฮ้ยเรา ไม่ได้นะห้ามแตกก่อนนะเราต้องเจอแกนนะครับผมน้อง
ไม่ ประเด็นประเด็นคือ
ไอพี่เขามากับแรปเปอร์แน่เลย
ๆใช่ใช่ใช่ตีเขาอัด
ไม่คือประเด็นคือ
ตึงทั้งนั้นเลย
ตีเราอะตีเราแม่งปกติตีอื่นนี่เห็นแรงแกแล้วกดออกไว้ตีเรานี่เห็นแรงแกแล้ว เห็นแรงแกแล้วอยากบวก
ดี กูดีใส่แรงแกนเลย
ไปเลยโดดเลยตรงเนี้ย
มันถอดเสื้อพี่มันถอดเสื้อ
เอาแล้ว
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
เจอกูแน่แรง
แม่งเอ้ย
ไม่มีใครลงใช่ปะ
ตีเราแม่งเหนือมนุษย์ว่าเห็นแรงแกแล้วอยากบวกตีอื่นแม่งเห็นแรงแกแล้วกดออก
มึงดูไม่มีใครกดออกเกมสักคน
ไม่มีว่ะแสดงว่าไม่ดังพอไงแสดงว่า เอ้ยเผลอๆตานี้แม่งมีแต่มหาเทพก็ได้นะเว้ย
บอกแล้วแรปเปอร์มีแต่แกน แรปเปอร์มีแต่แกนอะส่วนมากดันแต้มหมด
ขึ้นขึ้นขึ้นนี่พี่จักรบอกว่าแกนเจอโปรยิงตายหมดตีตีแรกอะเบี้ยงชอบไปแหละไอ้เหี้ย
เฮ้ยเจอแกนแล้วแบบเจอแกนแล้วฝีมือมันแบบ คูณ10อะไรประมาณเนี้ย ไม่อยากจะพูดเยอะอะ คลิปตกแกนตาที่คลิปตกแกนคลิปที่แล้ว ก็ลูกซองหัวทุกเม็ดอะครับเกือบตั้งหลายตัว
ตบสามก๊กนะ
ใช่3ก๊ก 3K 3K โจจินอย่างชอบ
อันนี้ตบแรปเปอร์ครับผมมา
แรปเปอร์
ตบแรปเปอร์ฮะ
เรามาดูดีกว่าว่าเราจะตบเขาหรือเขาจะตบเราหรือว่าจะไม่ได้เจอกันก่อน
มาดูว่าขึ้นสังหารหรือยิงหัวฮะแรปเปอร์เรา นะฮะ
เอาแล้ว
ระวัง
เป็นการเฮ้ยถ้าเราเล่นดีเราพี่จักรจะได้คลิปนะเว้ย
เออตั้งใจตั้งใจเล่นตั้งใจเล่น
โอเคโอเค ประมาณนี้ฮะ แรปเปอร์ยังไม่สังหารใครเลยนะฮะ
พวกเขาน่าจะแบบว่าอะไรวะตึง
จังหวะนี้
น่าจะตั้งใจเล่น
ลดไป 4คน
น่าจะตั้งใจเล่นมาก
แรปเปอร์แคมป์ครับแรปเปอร์แคมป์
ไม่แคมป์ไม่แคมป์แล้วเขาน่าจะเดินเกมนะเขายังไม่เจอคน
ไม่ save ก่อนไงตอนแรกยังแรงอยู่ยังแบบอันนี้อยู่ประมาณสัก30คนค่อยออกลง
ARUOK Pro What the fuck
คอยดูชื่อแรปเปอร์ไว้นะฮะ
เอาแล้ว
แรปเปอร์
เห็นรังแกแล้วรัง เหมือนประมาณแบบเห็นรังแกแล้วแบบดีดอะไรประมาณนี้
มาดูแรปเปอร์กับ Jakkaphat ครับผม
มึงมา
<laughs> แรปเปอร์กับ Jakkaphat ใครจะอันนี้ครับ ใครจะอยู่รอดก่อนนะอาจจะเป็นแชมป์นะฮะ
อาจจะเป็นอาจจะไม่ใช่แรปเปอร์ไม่ใช่ Jakkaphat นะพี่อาจจะตีอื่นเดียว
<laughs>
เพราะว่าคนหมายหัวมันก็
แม่ง
เรียบร้อยแรปเปอร์ฮะสังหารสองฮะ
เยอะนี่แรปเปอร์
แรปเปอร์5-1แล้ว
เอาละฮะเขา work ก่อนนะไอ้พวกนี้มันทีมเวิร์กจะตาย แรปเปอร์
โอ้ยทีมเวิร์กเราสู้เขา
ใช่เขาเล่นไต่แรงไง
ทีมเวิร์กเราสู้เขาไม่ได้หรอก
ใช่ใช่ใช่เราต้อง
แรปเปอร์สู้
แต่ skill play เราไม่แพ้หรอกเราแพ้ก็แพ้แค่ทีมเวิร์ก กับจุด position
เข้าซ้อนไวอะไรเงี้ยพวกเนี้ย
ไม่รู้ไม่รู้กูบ้าละ
พวกนี้พวกนี้ซ้อนไว
เขาเป็นอะไร M79 อะ M79 อะ M79
ไม่ไม่ไม่
เอาปะเล่นแกน
เอาที่อะไรแบบ
SVD โอ้โหกูยังชอบเลยปืนเนี้ย
เฮ้ย เฮ้ยเน็ตเอาแล้ว
พี่จักรผมเสียปะ
เอลดีอ่ะ
ฮะ
ผมเอา SVD
ไม่ไม่ไม่
อ๋อ
เฮ้ยเจอเจอเจอ
อ๋อเห็นละ เจาะเลยปะ
ตีแกนไม่เนี่ยเห็นมันลุกนั่งด้วย เฮ้ยไม่ดาวได้ไงวะ
ตีแกนตีแกน
ใช่หรอ
มีเออตัวถอดเสื้อตัวถอดเสื้อ
ล้มล้มล้ม
ดาว
ล้มเจาะได้เจาะนะ ล้มล้มสองแล้วดันเลยดันเลยดันเลยสองคนดันดันเลยถมเลยถมเลยถมเลย
ผมโถมไม่ได้
ถมขอเถมหน่อย ถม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 โอ้ยิงล้มยิงแกล้มไปแล้ว ถมถมถม
ใช่ใช่ใช่พี่
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่เนี่ยท็อปบอร์ดเนี่ยคนแรกอะ
ตายเอ้ยมันวิ่งไปบ้านโรงพยาบาลแล้ววิ่งไปบ้านโรงพยาบาลแล้ว
โอ้ไม่โถมกันโอ้บอกให้ซ้อนไม่ซ้อน
ดาวดาวดาวแล้วดาวแล้ว
ผมใส่ยิงล้มไปหลายตัวล้มสองตัวละเอาเลยโถมเลยแกนแกน
เหลือตัวเดียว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 
ฆ่ามัน
ใช่ปะใช่แกนปะ
ฆ่ามันชุบผมคนนึง
ไม่ใช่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 
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ใช่ไม่ใช่อะไรท็อปบอร์ดอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช
ไม่ใช่ไม่ใช่
เขาบอ่ดเฉยๆพี่ไม่ใช่ชุดมันไม่ใช่
ใช่ ใช่อีกตัวนึงใช่มันมีอีกตัวนึงมันเพ่นไปตัวนึง
ไม่ใช่
เอากูเถียง
ไม่ใช่แรปเปอร์แรปเปอร์ไม่ขึ้นมาเลยนะ
อ๋อ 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 <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้น
พี่จัก
แบบพลังมันมาว่ะ
กูรู้
ตื่นเต้นนะ
พลังมันมา
พี่จักกูรู้ไว้
มีหนีไปตัวนึงนะหนีไปตัวนึงทางบ้านโรงพยาบาลน่าจะขึ้นอะไร
โอ้โหผมอุตส่าห์ลุกนั่งอะครับน้องๆโอ้โหลุกนั่งสองตัว ทำอะไรไม่รู้ว่ะกดตัวตัวหนึ่ง ลุกนั่งตัวหนึ่งอะครับน้องๆ ไม่ไหวเลย มีตึงว่ะ เอ้ย ยาหมดเอ้ยไอ้วอลหมดว่ะเมื่อกี้
แรปเปอร์ไม่ขึ้นแล้ววะ
เชี่ย เมื่อกี้ได้กันกี่ศพเมื่อกี้
ผมได้ผมเองไม่ได้เลย
ได้กันกี่คิว ได้กันกี่คิวอะ
ผมได้สอง
โอ้พี่ยิงล้มไปสองตัวแล้วบอกให้โถมเลยเมื่อกี้ แม่งชุบกันหมดแหละ
โอ้ยพี่จังให้ระยะไกลยังผมชาร์จเหรอ
ตึงเลยพี่
โอ้โหผมอุตส่าห์ลุกนั่งหนึ่งตัวแล้วก็กดตัวอีกหนึ่งตัว ดูเดี๋ยวตึงขึ้น
ข้างหน้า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 
อย่าบอกเอ้ยอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดกูยังไม่ได้เข้าวงเลย
โดนดักวง
ไม่ไม่ไม่มีตัวเดียวมีตัวเดียว
เพื่อนมันระวัง
นี่ไงตัวเดียว
ล่วงล่วง
พันยาก่อนพันยาก่อน
ตัวลุก ตัวลุกนั่งล่วงมาละ
เออพันยาก่อนคุณในห้าวอ่ะโอ้โหไม่พันยาเลยเดินตีอื่นยิงก็จบละ
ไม่ไม่ไม่ผมใช้นี่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ชุบกันละ
นั่นไง ไปโถม
ไม่ใช่แก
สวย
เฮ้ย M79 เดี๋ยวไหมเนี่ยแม่งยิงแกนแม่งเลย
โอ้
เฮ้ย
ตายตายตาย
ด้านข้างด้านข้างมา เอาไว้ฆ่าแกนดีกว่าวะเอา M79 ไป
โอ้เกินเอาเอ็มเจก้าไปฆ่าแกนอ่ะก็เกิน
จะช็อตแบบ
พี่จักมันไม่สะใจนะพี่
ฮะ
มันไม่สะใจนะพี่
เออพี่อยากต้องแบบ
เอ้ย
ใช้ฝีมือตัวเอง
ต้องแบบยิงหัวอย่างยิงหัวแรงแกนอย่างเงี้ย
เนี่ย อ๋อเออใช้ก่อนใช้ก่อน
เก็บเก็บไปก่อน
เหลือ
เก็บไปเถอะเพื่
เหลือหกคนวะ
อตีผมล้ม
เผื่อได้ใช้
หมด3ตัวเลย ตีผมต้อง
หยอดหยอดหยอดไปเม็ดเดียวได้หมดตีอ่ะเงี้ยใครเลย
เผื่อผมแบบโดน แบบ โดนแกนยิงหัว3ตัว เอ้ยใกล้แล้วนะใกล้ความฝันแล้วนะ มาดูนะว่าใครจะ เจอ
มาดูว่าจะได้คลิปหรือเปล่า
ใคร
ไม่ใช่เอ้ยพี่จ้างอย่าวิ่งแยกนี่
ไม่ใช่ว่าแรงแกนตายไปแล้วนะ
ไม่ยังไม่ขึ้นมัน save อยู่
ยัง
save อยู่ ผมมีไอวอนหนึ่งอ่ะใครมีเยอะขอหนึ่งอันได้ไหม
มีหกมีหกมาเอา
ขอหนึ่งอัน
วันนี้เนี่ยขอลูกหนึ่งเพื่อนกูไม่มีเลยกูมีระเบิด3ลูก
เนี่ยอยู่โซนนี้ไว้กันแกนเอ้ย
เฮ้ยเจอคน สวย
ท็อ
ฮะ
นี่ไงตรงที่รอดเมื่อกี้
ปบอร์ดอะ ท็อปบอร์ดเออว่ะ ใครเก็บเสียงไป ไม่ใช่ก็ได้วะ ไม่จำเป็น
โอ้ยหนาวโอ้ย
เอ้ยพี่จักรเหลือตัวเดียวพี่ก็เหลือแกนแล้ว เหลือไอ้แกนเหลือเต็มตี้แน่เลย
เต็ม นี่ไงยังอยู่เต็มที่
นี่ไงนี่ไงใช่เลยนี่เลยเต็มตี้ตี้ตี้เจอตี้ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยความฝันเป็นจริงแล้วอ่ะพี่
มา อยู่ไกลกันเกาะกลุ่มไว้นะมันแน่นอนงานนี้ มาแล้วฮะ มาดูกันนะฮะแรปเปอร์กับ Jakkaphat นะฮะจะเป็นอย่างไรนะฮะ
ขอร้องกูตัวอย่างเงี้ย
ตื่นเต้น
โอ้ย หนาวเว้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งหนาวอย่าหนาวเขาดิ
ผมหนาว
เอออย่าหนาวเอออย่าขนลุก
สั่นหมดแล้ว
เออพี่จักเหงื่อออกมือพี่ไม่
เออ
ได้ยินเสียงฟันไหม
สั่นเลย
เดี๋ยวคนละ
นี่พี่แจ็คเจอแล้วนู่นนะ
ไหนวะ
เจอแล้วเจอแล้วอยู่นู่นอยู่นู่นทิศเอ็ม79อีกกระบอกนึง
ไม่เป็นไรเก็บลูกเองเอ้าพี่เก็บลูกพี่เก็บลูกพี่เก็บลูกเอ้า
โอเคพี่แจ็ค
ลูกพี่ เออ เร็วเร็วช่วยเขายิง เฮ้ยมันลุกนั่งลุกนั่งอุ้ยด้านข้างมาอู้ตามมาปิดหน่อย
เฮ้ยพี่จัก ไม่มี
ขวางทางพี่อ่ะ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ตรงไหนดาว ขอทิศ
ตรงอันนี้
ขอทิศ
ไอวอลขาวไอวอลขาว
เจาะเลยเจาะเลยไอ้ว่าขาวอ่ะ สวยแรปเปอร์แตกหนึ่ง
ตามไปเลยแรปเปอร์แรปเปอร์แบบหนึ่ง
แรปเปอร์แตกหนึ่ง
โอ้ยพี่โดนหัวเองกูไม่ไหว
ชุบได้ไหม
ชุบได้
ดูได้อยู่ไอ้เหี้ยโดนลูกนั่งว่ะ
มันลุกนั่งเหมือนกันล่ะเราจะลุกนั่งเหมือนกันอะทำไมอ๋อ
เฮ้ยตีแกนมีสามคนตีแกนมีสามคนตรงผมมีสามคน
กดแตกแล้ว กด ใช่3 คนเหลือ3 คนเหลือไอวอลกดไอวอลเหลืองดิ ยิงกดเลย
ตีแกนตีแกนเหลือตีแกน
กดเลยไอวอลเหลืองอะ
ตีแกน ตีแกนเหลือสองคนนะ
กดเลย กดไป ไม่ต้องชาร์จนะใจเย็นเล่นกดเลยกดแม่งให้ไอวอลหมดอะ กดไปเรื่อยๆ
เจ็บเจ็บเจ็บ
กดไอวอล กดแม่งเลยไอวอลเหลืองอะ
ออกแล้วพี่มันวิ่งมันวิ่งมันวิ่งแล้ว
วิเชี่ยไอวอล โอ้กด
ไม่มียานะพี่
พี่มี
ตีแกนมีสองคนเอง
เฮ้ย ใครมีไอวอลดันดีไหม ระวังยิงคมยิงคม ลากหัว เอ้ยล้มหนึ่งแล้วชุบได้ชุบได้ล้มหนึ่งล้มหนึ่งเหลือตัวเดียว
โอ้เข้าวงมาแล้ว
เหลือตัวเดียว ไปช้อนกันเลยซ้อนกันเลย
เหลือตัวไปเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวยัง
เรียบร้อย
ถึงว่ะตึงว่ะ เอาว่ะ เอาว่ะเอาว่ะ เอาว่ะ
หัวแตก
ไปตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายนี่ตัวสุดท้ายเอาอันนี้กระทะกระทะกระทะโอ้เต้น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 ดูใครเต้นดูใครดูใครดู
ไม่หัวโยกไปดิมึงหัวโยกไปดิมึง
เอาว่ะ
ใครเต้นเลยเต้นเลย
กูดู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 กูดิ
เออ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 
เอาว่ะ
เหมือนหล่อเหมือนหล่อ
ตบแกนว่ะตบแกนว่ะ
เอาแกนะ
ตบแกนว่ะ
หัวโยกดิพี่เดี๋ยวที่ถ่ายรูป
ตบแกนนะฮะพี่น้อง
แกหล่อครับแกหล่อครับ
พอแล้ว
เอาว่ะตบแกนว่ะแกนท็อปอะไรเนี่ยไปดูดิส่องดิ
เอา
เชียร์ผมยังพี่จักรเราเจอแกแล้วแม่งเหมือนตีเราแม่งห้าวแล้วโคตร
ไอ้เหี้ยเน็ตพี่
อย่างชอบเลยแกนท็อปอะไรเนี่ยดูหน่อย
จริง แม่งอยากเจอแกนเจออยากผมส่องเดี๋ยวจะส่องให้อยากเจอแกนทุกตาว่ะได้เจอแกนแล้วได้ที่หนึ่งอะครับน้อง
ไปส่องให้หน่อยแกนท็อปอะไร
Go.